สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่1สิงหาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจากคอมเมนต์เขามาพูดมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องคันบ่ตอบคอมเมนต์ก็ใจเย็นๆเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่ายายไพศรียังบ่ว่างกันว่างยายไพศรีสิไล่ตอบให้เนาะค่ะคอมเมนต์เข้ามาหลายๆได้เนาะค่ะเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะเด่นบนเน้นๆกับนำเด้อว่าซั่น กับเด่นล่างเน้นๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาเบิ่งเนาะค่ะ1สิงหาว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่า บนเพิ่นบอกว่า724เน้นๆไปกลับว่าซั่นจ้าข้างล่าง สองตัวบนคือ72 24และ74ว่าซั่นสองตัวบนก็เน้นๆเด้อว่าซั่นเพิ่นบอกว่าข้างล่างแลน6กับ7ว่าซั่นเนาะจ้าเน้นๆก็คือ60 70และ67ไปกลับนำว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับสนิทหน่วยล่างและดับหน่วยล่าง2ชุดจ้าจากแนวทางของคุณชายเนาะค่ะ ดับหน่วยล่างใบแรกก็คือ729ใบที่2 169แสดงว่าดับที่สุดก็คือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้าดับหลักหน่วยล่างว่าซั่นเนาะจ้าจากแนวทางของคุณชายว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ผู้ใดรอจ้าแนวทางของ เด่นบนอินทรเทวนครงวดที่แล้วมา4กับ5เนาะจ้าเด่นบนเพิ่นเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าแนวนี้แหละจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นเฮ็ดกลับไปกลับมาคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง4578คือเก่างวดที่แล้วก็4587คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็ตกเก่าจ้า1สิงหาเด่นบน4ตัวมาได้2ถึง3ตัวเนาะจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางเด่นบนของอินทรเทวนครเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนโคราชลักไก่ชน10หน่วยบนและวิ่งเลขวิ่งบนล่างของเด็ก ปั่นจักรยานเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่ง10หน่วยบนเพิ่นก่อนงวดที่แล้ว10หน่วยบนมา10เนาะจ้ามา0เนาะค่ะพี่น้องค่ะคนโคราชลักไก่ชนเนาะจ้าพี่น้องเนาะมาเบิ่งงวดนี้จ้า1สิงหาว่าสั้นเด่น10หน่วยบนคือ5 6 7แต่ว่าขันใหญ่ให้ยายไปสีมักยายไปสีมัก6เนาะจ้ะเด็กวิ่งยายไปสีขันรุด2งวดแล้วบ่ทันอยากเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ใกล้มือก่อนเนาะถ้ายายไปสีมีเวลาทำก็สิทำให้เนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นหลุด2งวดแล้วยายไปสีก็บ่อยากทำปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็มาเบิ่ง เด่นบนล่างเพื่อนบ้านเด็กปั่นจักรยานเนาะจ้ะงวดที่แล้วเด่น8กับ0มา0เนาะจ้ะพี่น้องมา0ข้างเทิงเนาะจ้ะงวดนี้5กับ6ว่าสันจ้ะพี่น้องจ้า5กับ6มาได้ทั้งบนและล่างเนาะค่ะเนาะจากแนวทาง คนโคราชเด็กปั่นจักรยานเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ป้าบัวผันเนาะสันจ้าลงวันที่23เนาะค่ะป้าบัวผันเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่า1สิงหา65ว่าซั่นเอาตัวเน้นเพิ่นเนาะจ้ะตัวเน้น2ตัวแล้วก็3ตัวปูนเพิ่นเนาะจ้ะ53 54 63และ64ว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้า3ตัวคือ4 6 4 6 4 6 4 5 6และ3 4 5จากแนวทางป้าบัวผันว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โตดบนว่าซั่นเต็งโตด20ชุดของแอดนั่นเนาะจ้ะเด่นบน026เนาะค่ะเนาะมาเบิ่ง3โตเพิ่นเนาะจ้ะเอาอย่าไปสิจะอ่านแต่ต้นเน้นเนาะจ้ะพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยเนาะจ้ะโตที่เพิ่นเฮ็ดดอกจันไว้เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า023 024 027เนาะจ้ะแล้วก็6063 064และก็067เนาะจ้ะพี่น้องอันนี้คือตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะมาเบิ่ง2ตัวเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า2ตัวคู่ตัวก็คือ02 06 26 24 23 03 04 07และ27จากแนวทางเต็งโตด3ตัวบนของแอดนั่นเนาะค่ะผู้ใดรอแคปหน้าจอไปแนวทางใดเลยเนาะค่ะเนาะแค่ไปสีอ่านแต่ตัวเน้นเพิ่นให้เนาะจ้าผู้ใดแคปหน้าจอชุดเต็มแคปได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดมาตามสัญญาว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยว่าซั่นจ้าเพิ่น บอกว่า3ตัวมี785 168 686 2ตัว85 86 61 71 81และ51ว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะฟัน85กับ86ว่าซั่นจากแนวทางแอดมาตามสัญญาเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางแลนบนตัวเดียวของแอดมรกตเนาะจ้ะแอดมรกตปล่อยแลนบนมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่แล้วแลน4บนมา405มาหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้แลน0บนหรือว่าจะมา06ของยายไพศรีจริงๆงวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง06บอทิมเนาะค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคู่โตดเต็งบนล่างสูตรใหม่ของแอดชายกูลว่าสั่นบ่ปักหลักเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่งจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้ว เขา05ให้หาให้50ออก05เนาะจ้ะเฮามาตามต่อจ้ะมันเป็นคู่โตดก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า01 02 08 11 12 18 71 72และ78จากแนวทางคู่โตดบนล่างของแอดชายกูลมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างมาได้ทั้งคู่โตดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากาพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของแอดชายกูลเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตัวเดียวล่างว่าสั่น20จ้าพี่น้องจ้าแลนล่างตัวเดียวแขนๆก็คือ2ว่าสั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางแต่ศูนย์ก็มาแห้งเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นเพิ่นว่าจับมัดของแอดคู่เมืองยาโมแล้วก็ปักหลัก10ล่างเนาะค่ะ เอามาจับมัดชนกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าชนกันอยู่ที่2ล่างเนาะจ้าสามอาจารย์ชนกันอยู่ที่2ล่างเนาะค่ะ มาเบิงจ้าเพิ่นจับได้หยังแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจับได้25 26 29 35 36 39เน้นๆคือ26กับ36ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า เอาปักหลัก10ล่างและย่าโมออกศึกแล้วก็แอดคูเมืองเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามาจับมัดชนกันได้2ตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขประมูลน่าจะเป็นของปลอมแต่ว่าของปลอมชุดสูตรนี้เพิ่นมักเข้าเนาะจ้ะยายไพศรีก็เลยเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะสูตรนี้เพิ่นเข้าดีๆว่าซั่นก็มาให้เบิ่งเพิ่นบอกว่า1สิงหา65เลเด่นหาว่าซั่นเนาะจ้ะเลขประมูลกองสลากเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกว่า507 315050ว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็35 75 95และ05จากแนวทางเลขประมูลกองสลากนมขอนแก่นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นของปลอมแต่ว่าก็เข้าดีเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของไอ้ทศพลว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า1สิงหา65เนาะค่ะไอ้ทศพลเพิ่นบอกว่า3ตัวมี169 105เนาะจ้าสองตัวเน้นๆก็คือ69กับ05เนาะพี่น้องเนาะชุดรองก็สิเป็น1256และ10เนาะจ้าจากแนวทางของไอ้ทศพลเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเมจิพารวยชุด3ตัวบนตรงโตตัวสั่น3ตัวบนโตตรงเนาะจ้าพี่น้องของเมจิพารวยเนาะค่ะเมจิพารวยเดี๋ยวเพิ่นกลับไปเดี๋ยวเพิ่นกลับมาเนาะค่ะพี่น้องคะกันเพิ่นเอามาลงยายไปสิกะฝากเอามาลงให้เนาะค่ะน้องงวดที่แล้วเขาคู่โตด054เนาะจ้ะเฮามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้ะ3ตัวบนคือ063 967 173 578 021 927 143และ548คันอ่านผิดขอโทษหลายๆจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทาง3ตัวโตเต็งของเมจิพารวยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางฟันธงเด่นลางโตเดียวแคนๆจาก3สูตรวสันจ้าพี่น้องจ้าแอดทอนพารวยเพิ่นว่าแนวนี้เนาะจ้ะงวดที่แล้ว3สูตร สูตรแรกได้1เนาะจ้ะอีก2สูตรได้5เนาะจ้ะแต่ว่างวดนี้3สูตรเพิ่นได้6ตัวเดียวแคนๆเนาะสั้นจ้าหรือว่าจะมา66ว่าสั้นก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าจากแนวทางล่างตัวเดียว3สูตรว่าสั้นจากแนวทางของแอดทอนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของป้าม่วงว่าซั่นจ้า เลขป้าม่วงมั่นใจ 50 50 เด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มาเนาะ 508 509 278 ว่าซั่น สองตัวเพิ่นก็ 08 78 09 และ 56 จากแนวทางป้าม่วงเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรตำไทยว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสิงห์นำโชค งวดที่แล้วสิงห์นำโชคให้ 53 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เข้าของเพิ่นดูเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นให้มามีสองคู่เนาะจ้ะ จับชุดวินคือ 69 กับ 60 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เลขเด่นยายไพศรีบ่มีบนมีล่างเนาะจ้า งวดนี้ยายไพศรีมัก 6 เนาะจ้าพี่น้องจ้า มัก 6 ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ รออีกรอบหนึ่ง คันยายไพศรีมั่นใจก็สิลงบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่เลขดับน่าจะดับ 8 ล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวมาปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์สมมอนชิโร่ว่าซั่นเนาะจ้ะ 1 สิงหา 65 บ่ผิดมื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่นบน 2 กับ 3 ว่าซั่นเนาะจ้ะ สองตัวบน เอาสามตัวบนเพิ่น ชุดเน้นสามตัวบนก็คือ 238 ชุดรอง 273 ชุดกัน 379 และ 279 สองตัวบนเพิ่นคือ 38 73 และ 79 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาเบิ่งสองตัวล่างเพิ่นจ้า เพิ่นบอกว่าสองตัวล่างเด่น 3 กับ 8 เนาะจ้า ชุดเน้นก็คือ 83 ชุดรอง 82 ชุดกัน 85 และ 86 จากแนวทางของอาจารย์สมมอนชิโร่นะคะ พี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางของอาจารย์สมมอนชิโร่แคปหน้าจอ จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า